คืนนั้นผมตัดสินใจลองของ ท้าทายคำร่ำลือเกี่ยวกับบ้านร้างหลังใหญ่กลางป่าช้าเก่าแก่ ก้าวแรกที่เหยียบผ่านธรณีประตูเข้าไป ความเย็นเยือกที่ไม่ใช่แค่ลม ก็แล่นจับขั้วหัวใจ แม้ด้านนอกอากาศจะร้อนอบอ้าว แต่ข้างในกลับเหมือนมีใครเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ ความเงียบในบ้านหลังนี้มันกดดันจนแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ผมจุดไฟฉายส่องไปรอบๆ เห็นแต่กำแพงเก่าคร่ำคร่า คราบเชื้อราดำทะมึน และเฟอร์นิเจอร์ที่ผุพังจนไม่เหลือเค้าเดิม ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ลอยมากระทบหู เหมือนมาจากในมุมมืดที่แสงไฟฉายส่องไม่ถึง ผมหยุดชะงัก พยายามฟัง แต่ก็ไม่มีอะไรอีก ผมคิดว่าคงเป็นเสียงลม หรือไม่ก็จินตนาการไปเอง ผมเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ สัมผัสได้ถึงสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองมาจากความมืด ไม่ว่าผมจะหันไปทางไหน ความรู้สึกนั้นก็ยังคงอยู่ ยิ่งเดินก็ยิ่งหนาวจนขนลุกชัน จู่ๆ ก็มีเสียงครูดเบาๆ มาจากชั้นบน เหมือนใครกำลังลากอะไรหนักๆ ไปกับพื้นไม้เก่า ผมกลั้นหายใจรอ แต่เสียงนั้นก็เงียบหายไปอย่างรวดเร็ว ผมพยายามบอกตัวเองว่าไม่มีอะไร แต่สัญชาตญาณกลับร้องเตือนว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวที่นี่ มีเงามืดบางอย่างวูบไหวตรงหางตา ผมรีบหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไร นอกจากความมืดที่ดูเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเสียงถอนหายใจยาวๆ ก็ดังขึ้นมาจากมุมห้อง ผมยืนตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นระรัวจนเจ็บหน้าอก ผมตัดสินใจว่าจะไม่ทนอีกต่อไป ต้องรู้ให้ได้ว่าเสียงเหล่านั้นมาจากไหน ผมค่อยๆ ก้าวขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงลั่นเอียดอาดทุกก้าว เมื่อขึ้นมาถึงชั้นบน สายตาผมก็กวาดไปรอบๆ ประตูห้องหนึ่งเปิดแหงนอยู่ ด้านในมืดมิดสนิท แต่กลับมีเสียงครางต่ำๆ ดังออกมาจากด้านใน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงสัตว์ และไม่ใช่เสียงที่มนุษย์จะทำได้ มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความโกรธแค้น และบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่อาจเข้าใจ ทันใดนั้น ประตูก็เปิดอ้าออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นความมืดมิดที่ลึกกว่าเดิม และจากความมืดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาใกล้ๆ ผม กระทบโสตประสาทอย่างจัง ราวกับมันกำลังอยู่ตรงหน้าผม ผมไม่รู้ว่ามันพูดอะไร ไม่รู้ว่ามันคืออะไร รู้แค่ว่าผมไม่ควรจะอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ขาทั้งสองข้างออกวิ่งโดยไม่คิดชีวิต ลงบันไดสามก้าวรวดเดียว เสียงนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวผมตลอดทางที่วิ่งหนีออกมาจากบ้านร้างแห่งความตาย ผมไม่เคยหันกลับไปมองอีกเลย และรู้ดีว่าคืนนั้นผมไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังนั้นจริงๆ